ครับสวัสดีพี่ๆ FC ชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับพี่ๆวันนี้ก็พบกับช่องปังปังพระเครื่องนะครับพี่ๆวันนี้ก็ มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆ FC ได้สะสมและ รับชมกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับพี่ๆวันนี้ก็ได้เหมาพระมาหนึ่งบ้านนะครับพี่ๆมา ได้มาไม่เยอะนะครับ อย่างเช่นนี่นะครับหลวงพ่อโตนะครับพี่ๆ นี่ครับ หลวงพ่อปานนะครับพี่ๆพิมพ์ ไม่ทราบพิมพ์ไหนนะครับ ทรงไก่ ไม่ใช่ทรงปลาหรือทรง เม่นนะครับพี่ๆแล้วก็นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อหามันๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาชมรายการ ที่หนึ่งกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ปังปังพระเครื่องด้วยนะครับพี่ๆมาชมรายการแรกเลยครับ รายการที่หนึ่งนะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับพี่ๆศรัทธาบารมีนะครับศิษย์หลวงปู่ทวด57นะครับพี่ๆสร้างนะครับพี่ๆเนื้อทองแดงผิวไฟแบบนี้เลยนะครับพี่ๆมาชมเนื้อหากันนะครับ ดูนะพี่ๆเนื้อหาตามภาพเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับ ทองแดงผิวไฟแดงๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ดูนะครับเส้นเสี้ยนวิ่งเส้นขนแมวนะครับพี่ๆรายละเอียดตามภาพเลยนะครับ วันนี้ก็ได้เหมาพระมาจาก บ้านคุณป้าท่านหนึ่งนะครับพี่ๆได้มาไม่เยอะนะครับพี่ๆมาแบ่งปันให้พี่ๆ FC ได้สะสมและ รับชมกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับพี่ๆชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องปังๆพระเครื่องด้วยนะครับ เหรียญนี้สวยๆเลยนะครับพี่ๆดูนะครับต่อโค้ดไว้นะครับพี่ๆ85339นะครับพี่ๆ นี่นะครับ ผิวไฟแดงๆแบบนี้เลยนะครับศิษย์หลวงปู่ทวด557นะครับ นี่นะครับพี่ๆถ้าพี่ๆ FC ท่านใดสนใจ สามารถโทรสอบถามหรือ แอด ID Line ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติม ได้เลยนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับ มาดูรายการที่2กันครับ รายการที่2นะครับเหรียญหลวงพ่อพริ้งนะครับพี่ๆวัดโบสถ์โกร่งธนูนะครับพี่ๆ จังหวัด ลพบุรีนะครับพี่ๆเหรียญ จตุรพิธพรชัยนะครับพี่ๆที่ระลึกใน การปฏิสัง ขาร วัดเขาใหญ่สุพรรณบุรีนะครับพี่ๆ เหรียญสภาพเดิมๆเลยนะครับ ทองแดงลมดำนะครับ เหรียญเก่าเก็บนะครับพี่ๆมาชมเนื้อหากันนะครับ ดูนะครับพี่ๆ เม็ดตาเนี่ยครับดูว่าลึกๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆเนื้อหาตามภาพเลยนะครับพี่ๆชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ ผิวพรรณเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดสนใจ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับพี่ๆขอรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ โอนก่อนปิดก่อนนะครับพี่ๆต้องไว้หน่อยนะครับพี่ๆนี่นะครับอุ้ย แม่ ดิ้น สวยงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆมาชมรายการที่3นะครับ รายการที่3นะพี่ๆพระอาจารย์ทวิน วัดโบสถ์อินสาเพชรนะครับพี่ๆ นี่ครับ2515นะครับ เหรียญพศลึกๆเลยนะครับเก่าๆ แบบนี้เลยนะครับพี่ๆพระบ้านๆนะครับ เก่าเก็บนะครับพี่ๆวันนี้ก็ได้เหมามาไม่เยอะนะครับ ดูเนื้อหานะครับพี่ๆ ผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะครับพี่ๆเล่นแค่ชอบนะครับพี่ๆชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับพี่ๆฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปังๆพระเครื่องด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับข้างหลังเป็น ไม่ทราบนะ เป็นพระประจำวันเกิดปะครับพี่ๆ2 4 6 7 วัน 2515นะครับ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดมีมุมมีทาง สนใจยังไงโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับพี่ๆ เนื้อหาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ดูนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ มาชมรายการที่ 4 นะครับพี่ๆ รายการที่ 4 นะครับ หลวงพ่อวงนะครับพี่ๆ วัด ป่า ธิราช วัดปฏิวาส หรือเปล่านะครับ ปังๆเรียนมาน้อยด้วยนะครับพี่ๆ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับพี่ๆ สิทธิ์ ณ สิทธิ์สร้างคณะศิษย์สร้าง พระครูขันติยา ธิรามพ.ศ. 2538นะครับพี่ๆพ.ศ. ลึกนะครับ พระเก่าเก็บนะครับบ้านนี้ เขาชอบเก็บพระนะครับพี่ๆ คุณพ่อเขานะครับพ.ศ. ลึกๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่ๆวันนี้ได้มา สวยๆคมๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อหาตามภาพเลยนะครับพี่ๆพิจารณาตามภาพเลยนะครับ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดสนใจ โทรเข้ามาสอบถามหรือแอด ID Line ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติม ได้เลยนะครับต้องไวหน่อยนะครับพี่ๆโอนก่อนปิดก่อนนะครับพี่ๆนี่นะครับเนื้อหาตามภาพเลยนะครับ คมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เล่นแค่ชอบนะครับพี่ๆ สวยงามแบบนี้เลยนะครับมาดูรายการที่ 5 นะครับ เหรียญ สมเด็จบวรเจ้ามหาสุ สิงหานหนาน หรือเปล่าครับพี่ๆน่าจะใช่นะครับพ.ศ. 252 2521 252อะไรวะเนี่ย252 2ดอ <laughs> 2ดอ 2521นะครับพี่ๆถ้าผิดพลาดยังไงก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับปังๆก็ไม่เป็นครับเอาแค่ชอบครับ นี่นะครับพี่ๆดูเนื้อหานะครับ สวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะครับพี่ๆ น่าเก็บน่าใช้นะครับพี่ๆ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดสนใจ โทรเข้ามาสอบถามหรือ แอด ID Line ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ๆ ราคาแบ่งปันนะครับ ดูนะครับพี่ๆ2521นะครับ221หรือ2ดอไม่รู้นะครับพี่ๆดอเด็กนะครับ <laughs> นี่นะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับ นี่นะครับ เหรียญ หล่อนะครับ กลีบบัวนะครับพี่ๆหลวงพ่อโบ้ยนะครับวัดวังมะนาวนะครับหลังปิดตานะครับพี่ๆเนื้อหามันๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ เจ้าของห่วงนะครับองค์นี้ แต่พอดีเขาต้องการใช้เงินนะครับเลยแบ่งปันมาให้นะครับ ดูเนื้อหานะครับพี่ๆตามภาพเลยนะครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดวังมะนาวนะครับ สุพรรณบุรีนะครับพี่ๆนี่นะครับ เหรียญหล่อนะครับ ดูเนื้อหานะครับตามภาพเลยนะครับเอาแค่ชอบนะครับพี่ๆชอบไม่ชอบไม่เป็นไรครับฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องปังๆพระเครื่องด้วยนะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาด EP ต่อไปนะครับพี่ๆเผื่อมีของหลุดของหลง มาให้นะครับพี่ๆปังๆก็ไม่เก่งครับ มั่วๆราคาแบ่งปันนะครับ รายการต่อไปนะครับ สังกัจจายนะครับพี่ๆไม้แกะนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆแต่ไม่ทราบนะครับว่าที่ใดออกนะครับ แต่มาชมเนื้อหากันนะครับพี่ๆ ดูนะครับ ดูคราบลงคราบไข่นะพี่ๆ ดูนะพี่ๆคราบไข่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ พิจารณาตามภาพเลยนะครับ พ่อเขาชอบเก็บพระเก่านะครับพี่ๆดูครับ คราบไข่ต่างๆเล่นแค่ชอบพอนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับ มันๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆมาชมรายการต่อไปนะครับ รายการต่อมานะครับพี่ๆเหรียญร9นะครับ มูลนิธิพอสวจัดสร้างนะครับปี41นะครับพี่ๆในงานที่ระลึก สะสมมงคลพระเครื่องบูชาของขวัญนะครับร9นะครับพี่ๆปี41นะครับพี่ๆเหรียญสภาพเดิมๆเลยนะครับ มาชมเนื้อหากันนะครับพี่ๆ เหรียญอาจจะ ผ่านการใช้งานมานะครับพี่ๆแต่ดูเนื้อหานะครับผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับ คณะสงฆ์ถวายในงานมงคลสมัย พระบาท สมเด็จ พระบาท สมเด็จ บรมราช สมภพครบ5 รอบ 2518นะครับพี่ๆ เนื้อหาตามภาพเลยนะครับ ผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับทองแดงนะครับพี่ๆ พระบ้านๆนะครับ พระบ้านๆนะครับพี่ๆ มาชมรายการต่อไปนะครับพี่ๆ พระครูแขกนะครับวัดบางปลานะครับพี่ๆ 2,500 นะครับเหรียญพศลึกๆเลยนะครับพี่ๆดูนะครับเนื้อหาตามภาพเลยนะครับพี่ๆ เผื่อพี่ๆ FC ท่านใดรู้จักมีมุมมีทาง สนใจอย่างไรโทรเข้ามาสอบถาม หรือแอด ID Line ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติม ได้เลยนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ โอนก่อนปิดก่อนนะครับพี่ๆ นี่นะครับ เนื้อหาทองแดงรมดำนะครับ ผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับพี่ๆ เกลาเก็บนะครับ พระบ้านนี้เกลาเก็บครับเกลาเก็บนะครับพี่ๆ นี่นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับดู เนื้อหาตามภาพเลยนะครับ ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับพี่ๆพิจารณาตามภาพเลยนะครับพี่ๆรายการต่อไปนะครับ ขี้ผึ้งนะครับพี่ๆแต่ไม่ทราบนะครับว่าเป็นของอาจารย์ท่านใดนะครับพี่ๆแต่เลี่ยม เดิมๆเก่าๆ เลยนะครับพี่ๆตะกรุด3 ดอกนะครับ เผื่อพี่ๆ FC ท่านใด มีทางมีมุม โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับพี่ๆราคาไม่แพงนะครับรายการต่อไปนะครับพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ <coughs> พิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆองค์นี้เนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับ มาชมนะครับพี่ๆดูนะครับพี่ๆคราบกรุคราบเบ้านะครับพี่ๆ แบบนี้เลยนะครับองค์นี้เนื้อหาดีนะครับเจ้าของห่วงนะครับพี่ๆรักเลยครับองค์นี้ เล่นแค่ชอบนะครับ อาจจะใช้งานมาบ้างนะครับพี่ๆจมูกอาจจะหายนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับมาชมรายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะครับพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆ ไม่ทราบนะครับรุ่นไหนนะครับน่าจะฟ้าคำลนไหมครับพี่ๆแบบนี้ มียันแบบนี้นะครับ จะดูเนื้อหานะครับพี่ๆ ตามภาพเลยนะครับผิวพรรณเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พระอาจจะโดน เหื่อมาครับเหื่อมานะพี่ ดูนะครับ นี่นะครับเนื้อหาตามภาพเลยนะครับ ไม่ทราบนะครับแต่ฟ้าคำลนไม่ตอกตูดนะ ไม่ตอกตูดง่ายพี่ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่มันน่าจะตอกตูดนะครับฟ้าคำลน หรือ ปังปังมั่วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ดูนะครับเอาแค่ชอบนะครับพี่ๆ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ มาชมรายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะครับพี่ๆรูปหล่อทองเหลืองลิงจับหลัก หลวงพ่อดิ่งนะครับ วัดบางงัวนะครับพี่ๆองค์นี้เจ้าของก็ห่วงอีกองค์หนึ่งนะครับพี่ๆมาชมเนื้อหากันนะครับพี่ๆองค์นี้ ดูนะครับเนื้อหาผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับคราบกรุคราบเบ้าอะไรต่างๆนะครับ เจ้าของตีหลวงพ่อดิ่งนะครับพี่ๆปังๆก็ไม่ทราบนะครับ แต่ดู เนื้อดูอะไรมันก็น่าจะทันยุคนะครับพี่ๆเก่าๆดีนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ มาชมรายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระ พิมพ์พระประธานนะครับ พระประธานเล็กนะครับพี่ๆหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พี่ๆดูนะครับองค์นี้ เจ้าของก็ห่วงอีกองค์นะครับพี่ๆนี่มาชมเนื้อหากันนะครับ ดูนะครับพี่ๆเนื้อหาตามภาพเลยนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับพี่ๆคราบไขต่างๆ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เล่นแค่ชอบนะครับพี่ๆ เนื้อหาตามภาพเลยนะครับ ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ช่องปังๆพระเครื่องด้วยนะครับพี่ๆ นี่นะครับ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับพี่ๆมาชมรายการต่อไปนะครับ นี่นะครับ พระพุทธชินราชเนื้อ เมฆพัดนะครับพี่ๆเจ้าของบอกเป็นสายนครปฐมนะครับพี่ๆปังๆก็ไม่ทราบนะครับเล่นแค่ชอบนะครับเนื้อหา มาชมกันนะครับ เจ้าของ บอกเป็นสายนครปฐมนะครับ ดูเนื้อหาเลยนะครับตามภาพเลยนะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาตามภาพเลยนะครับพี่ๆมาชมรายการต่อไปนะครับพี่ๆยอดธงนะครับพี่ๆเจ้าของบอก เป็นวัดพับนะครับบางกระจะนะครับพี่ๆ ปังๆก็ไม่รู้นะครับไม่กล้าการันตีนะครับพี่ๆแต่มาชมเนื้อหากันนะครับ เนื้อหาสวยๆเลยนะครับพี่ๆสนิมออกแดงๆเลยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับพี่ๆ ดูนะครับเนื้อหาตามภาพเลยนะครับพี่ๆ นี่ครับสนิมแดงนะครับพี่ๆน่าจะใช่นะครับดูแล้วมันออกสนิมแดงๆหน่อยนะครับ สวยงามเลยนะครับองค์นี้ มาชมรายการต่อนี่นะครับพระเนื้อผงนะครับ หลวงพ่อลีนะครับวัดอโศการามนะครับพี่ๆเนื้อดินนะครับพี่ๆพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับมาชมเนื้อหากันนะครับพี่ๆ คราบไขต่างๆเม็ดมูลสารต่างๆนะครับ วัดอโศการามนะครับพี่ๆสมุทรปราการนะครับพี่ๆมาชมเนื้อหานะครับดูนะครับ ผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับ เนื้อหาแบบนี้เลยนะครับ เนื้อหาตามภาพเลยนะครับพี่ๆเล่นแค่ชอบนะครับ ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดสนใจ มีมุมมีทางยังไงโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆมาชมรายการต่อไปนะครับ เป็นสมเด็จ9ชั้นนะครับพี่ๆวัดเกาะลอยนะครับพี่ๆหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เป็น ปลุกเสกนะครับพี่ๆสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อหา มวลสารเข้มๆแบบนี้เลยนะครับเจ้าของเก่าบอกหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ปลุกเสกนะครับพี่ๆ ปังๆก็ไม่ทราบนะครับ เจ้าของเขาตีมา แต่มาดูนะครับเนื้อหาคราบไขต่างๆเนื้อ เข้มๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับถ้าพี่ๆ FC ท่านใดมีมุมมีทางยังไง โทรเข้ามาสอบถามหรือ แอด ID Line ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติม ได้เลยนะครับพี่ๆโอนก่อนปิดก่อนนะครับพี่ๆต้องไว้หน่อยนะครับ มาชมรายการต่อไปนะครับสมเด็จนะครับพี่ๆมาชมเนื้อหากันนะครับ ดูนะครับมวลสารคราบไขต่างๆเล่นแค่ชอบนะครับพี่ๆฝากกดไลค์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้ปังๆพระเครื่องด้วยนะครับ ดูนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ พิจารณาตามภาพนะครับ รายการต่อไปนะครับพี่ๆเป็นสมเด็จ ปลกโพนะครับพี่ๆ เป็นหลวงพ่อ หยอดครับวัดแก้วเจริญนะครับปี2534นะครับพี่ๆหลังฝัง พระหน้าปกนะครับพี่ๆ เจ้าของเขาตีนะครับหลวงพ่อ หยอดนะครับพี่ๆวัด แก้วเจริญนะครับพี่ๆแต่ดูเนื้อหาก็ เนื้อ ฟูๆแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับพี่ๆ ข้างหลังฝังพระหน้าปกนะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อหาตามภาพเลยนะครับถ้าพี่ๆ FC ท่านใดสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับ ต่อไปนะครับ พระเนื้อ พระ ดิน พระเนื้อผงนะครับหลวง พิมพ์หลวงพ่อโตนะครับแต่เจ้าของบอก หลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับพี่ๆเป็นคนออกนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้นะครับ ปังๆก็ไม่รู้นะครับ เจ้าของเขาตีไว้นะครับ หรือพี่ๆ FC ท่านใด รู้มีข้อมูลยังไงโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับ ดูเนื้อหานะครับพี่ๆเข้มๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หลวงปู่ยิ้มนะครับ วัดเจ้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ มาชมรายการสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ พี่ๆเป็นหลวงพ่อปานนะครับ วัดบางหลุมโคนะครับ พี่ๆน่าจะเป็นพิมพ์ทรงเม่นนะครับ พี่ๆแต่พระเขา โดน ไม่ทราบนะเขาไปทำอะไรมานะพี่ๆมันเย็นไปหมดนะครับ แต่ดูเนื้อหานะพี่ๆชอบนะครับ ชอบเนื้อหานะครับพี่ๆดูนะครับ เอาแค่ชอบนะครับ แต่ไม่ทราบนะ ไม่ทราบนะครับ พี่ๆเขาเอาไปทำอะไรมานะครับ ปังๆก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ ป่วยๆนะครับ พี่ๆดูนะครับ ดูเนื้อหานะครับ พี่ๆชอบนะครับ นี่นะครับพี่ๆอุดนะครับ นี่นะครับ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดสนใจ สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือแอด ID Line ด้านล่างขอรูปเพิ่มเติม ได้เลยนะครับพี่ๆ เอาแค่ชอบนะครับ ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับพี่ๆ พี่ๆฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ปังๆพระเครื่องหน่อยนะครับพี่ๆลืมไปพี่อีกรายการหนึ่งนะครับ นี่นะพี่ๆปลักขิกนะครับไม่ทราบที่ใดนะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆไม้แกะนะครับพี่ๆเนื้อหาตามภาพเลยนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆ FC ท่านใดมีมุมมีทาง ยังไงโทรเข้ามาสอบถามหรือขอรูปเพิ่มเติม ได้เลยนะครับ วันนี้ปังๆพระเครื่องก็ขอกราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ